เป็นลิงเป็นลิง นี่อาจเป็นลิงเป็นข้างเนี่ย หลุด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 ดูกระสุนหลุดเป็นลิงกัน โอ้ เดี๋ยวย่ายังไม่ออกไปก่อน
ใครอ่ะใครอ่ะมาอยู่บ้านกูใคร
เฮ้ย เฮ้ยเจ้าของบ้านมา
ใคร
แฟนคุณเจ้าของบ้านมาแล้ว
ยายแสงมาแล้วลูก
บักสวด
เอ้ยเนียมยายแล้วโอ้ยออกแล้ว
ใครให้เข้ามาอยู่
ยายแล้วมองยายแล้ว มองยายแล้ว
ยายมาแล้วยายมาแล้ว
ลงมาเลย
ลงแล้ว
ลงมาแล้ว
ลงแล้วครับ
จะได้กินกล้วยกับยายแล้ว
ยายยังไม่บอกให้อยู่
ที่มา พยายามโผกับเจ้าเจ้าของคอกเลยฮะ เจ้าของคอกก็ไม่ธรรมดานะ
จำเสียงยายได้ด้วย
ไปไปหายายเร็วยายเอากล้วยให้เร็วเร็ว
ไปเร็ว
ไปไปทำงานกันนะครับเดี๋ยวสักครู่นึงนะครับเดี๋ยว นะ ลุง เออรอยายละรอรอ รอรอรอคุณยายแสงมาช่วย
เอาจะไปจับลอตเตอรี่แล้ว
ฉันคุณถึงเลขมาละ ถ้าผมถือนะ
เอาลูกมาเอามากินกล้วยตรงนี้เร็วเร็วเร็วอังพี่อังพี่
นี่ลูกมาดิมานี่เร็วเร็วเร็วมานี่
ต้องไปทำงานต้องไป
เออครับก่อนครับก่อนครับผมเรียกยายแล้วอู้
โอ้ยโอ้ย โอ้ยเรียกยายด้วยเรียกยายด้วย
ยาย ยาย โอ้แสนคุณหนู
จะไปจำยายแสงได้
ขอบคุณครับก่อน
ครับก่อนเร็วครับก่อนเร็วขอเสียงด้วย
ขอบคุณครับก่อน
เอาเอาเอารู้แล้วว่าขอขอบคุณเสียงหน่อย
เสียงเสียงหาย โอ้ยเสียงเสียงหน่อย <laughs> โอ้ท่านผู้ชมครับฟังเสียงเอาเด้อพี่น้อง
ชอบจังเลย
เออ
จำหมดเสียงยายได้ลูกอยากเล็กเลย
เห็นกล้วยย่ายโดดลงเลย เดี๋ยวไปทำ มีแต่คนคิดแบบนี้นะท่านผู้ชม เออใครหำอยู่บนแน่ลูก เอฟซีว่าโต๊ะว่าใครหำแตกแล้ว
เอาไว้ไว้มีงานเฮ็ดเด้บ่ได้มายืนครับ
หิว ชอบกินนะฮะชอบชอบกินแต่ว่ากินช้า
ค่ะ เอา
ลุงเล็บลูกตักคุณลูกคุณคุณ
ให้มาไปทำงาน
อีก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 
ไปเดี๋ยวก็ไป
แวะเด่นนิดหน่อย
อืม
กินกล้วยก่อนกินกล้วย เออวันนี้มาบุกซุ้มบัว วันนี้มาบุกบ้านเสี่ยวเลยเนี่ย แต่เห็นพอเต็มปากอยู่
อืม อร่อยอร่อย
วันไหนเจ้าบ้านไม่มานี่เสร็จคุณก็จะมาปีนแล้ว ตอนนี้ผมยังไม่กล้าไปยังไม่อยากไปเลยสัญญาณกระดูก เดินเน็ตสัญญาณโอ้พี่น้องเอ้ยลืมสมัครเน็ต
กินช้ากินช้าแย่งกินละ ขอก่อนแล้วขอก่อน
ขอก่อนเฮ้ย
ขอก่อนไม่เอาไม่เอา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ขอก่อนดีๆขอดีๆ
ขอดีๆลูก
ขอดีๆลูกขอดีๆขอดีๆขอก่อนดีๆเร็ว
ขอขอ ขอทั้งวัน
ๆถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อนถอยถอยโอ้ขอดีๆขอดีๆขอดีๆ
แสนคูณโชว์ตูดก่อน แสนคูณโชว์ตูด
อ่ะงัดโชว์ก่อนงัดโชว์ก่อนเร็วเต้นก่อนเร็วงัดโชว์ก่อนโอ้ยดูดูดูโอ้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 
โอ้ โอ้โหนั่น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 
โอ้ยจังแม่นเอาไหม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 ขอก่อนขอก่อน
แสนคูณน่ากลัวนะ ถอย คุณ ยกขาด้วยลูกเก๊กท่าด้วยโอ้โห
โอ้ดูดูขอดูขอดูขอ
ขายกขา
โอ้ยจังแม่นเอ้ยเอ้ย
เฮ้ย
เอ้ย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 โอ้โหอัตโนมัติเลยอ่ะลูกมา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 
ติดชูเลย
อ่ะขาสูงก่อนยกสูงเร็วสูงขึ้นขึ้นสูงก่อนขึ้นสูงก่อนเร็ว
เออ
ขึ้นสูงก่อนเร็ว
ไม่ไม่ต้องไปแสดงมันอ้าวขี่ข้านตัวนี้
เอา เอา
โอ
เร็วเร็วย้กขาสูง
ย ขี่ข้านตัวนี้
สูงก่อนไม่เอาสูงก่อนดีๆเร็วเร็ว
เฮ้ยขึ้น
ขึ้นก่อนเร็วขึ้นก่อนไม่เอา
ขึ้นสองขาก่อนลูกสองขาก่อน
ขึ้นสูงขาก่อน
เอา ยังละบัดนี้ สื่อสารกันไม่รู้เรื่องแล้วถอย
ไม่เอาถอยก่อนลูกถอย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 
ถอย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 ขึ้นสองขา
ขึ้นสูง
สองขายกสองขา
ขึ้นก่อนเร็ว
เออนั่นแหละ
เอาครับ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 เอาไม้ก่อนเอาอีก
เออ เออ
ไม่เอาไม่รอไม่รอเลยไม่รอเลย
เอาไหมเอาไหมลูกเฮ้ยเฮ้ย กวักมือเลยกวักมือกวักมือโอ้โหได้อยู่ได้อยู่เดี๋ยวค่อยไปฝึกน้องเรื่อยๆ
เฮ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้ย นั่นเดี๋ยวน้องก็รู้
อ่าไม่เอฟ
กว่าจะได้กินกล้วยหนึ่งหวีเนาะ
ซีกดใจให้เสมอขอบพระคุณนะครับ
<laughs>
ไปแล้ววันนี้ไอ้คือพายาไปแล้ว
เอาไปแล้ว ไปใช้แล้วปะนี้
ไปว่างานนี้ใครทำแตกแข
เอา
พูดพูดมาพี่มาพี่ลูกเอ้ย พูดมานี่เร็วลูก
<laughs> พี่บัวน่าจะมาเนาะ เขาสีหลังไงซ้ำกันแล้วตัวนี้
ชอบ ชอบดูช้างน้อยน่ารักอะไรน้อยแล้ว
เอาแล้วแม่จี ก่อนจะไปก่อนจะไปลานแสดงก็มานวดท้องก่อน
เออนวดท้องก่อน สวัสดีทุกคนครับ
ขออนุญาตพื้นที่พี่บัวนะครับวันนี้ครับผม
นั่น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  ใครทำแตก หล่อแล้วยังไม่พอ และยังน่ารักด้วย
เดี๋ยววันนี้จะเอาสวดมาอยู่นี่ดีกว่าวันนี้
โอ้โห
อยู่ไม่สวดวันนี้ เบิร์ดมือดีเนาะ
มันมีแล้ว
เอาแล้ว
ครับเพื่อนตกมันเลยดิ
เอาแล้วแม่แม่ ไข่แตกจากไข่แตกจะเป็นไข่รีบนะ
มันกินเขาหู้นั่นออกมาได้ได้ลูก
โอ
เขาหู้ออกมาได้ได้เลยนะ
้ย
โอ้ต้องรักษาพวกไข่ชมพูไว้ ไปโชว์งานช้างใช่ไหมแม่
เอา
เอฟ ซี นี่มาสร้างวาแต่นอก
เอา เอา
เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ย
โอ
ส้งสัยอยากไป
ย ไปลูกไป
เอาไม่อยู่แล้วโอเค
ลานแสดงเขาจะให้แสดงแล้ว
เดี๋ยวแม่แม่ซีสำหรับไลฟ์นี้นะผมขออนุญาตจบไลฟ์นะครับ
โอ้ยดู หมดแล้วนะลูก
เจอกันไลฟ์หน้านะครับขอบคุณมากๆนะครับที่เข้ามาให้กำลังใจเราในวันนี้
จะไปไหนลูกจะไปไหนนั่น จะไปจับลอตเตอรี่
เดี๋ยวเดี๋ยวอ่า
จะไปจับลอตเตอรี่แล้ว
สามารถ
นูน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  หมดแล้วยายให้กินเยอะแล้ว เดี๋ยวค่อยกลับมากินตอนตอนแสดงเสร็จนะลูก
บอกแม่ไปก่อนนะแม่ สาว สาวไปก่อนเด้อสาวเด้อ
อุ้ย ดูได้ยินเสียงยายดูดู
เอาอย่างอีก
ได้ยินเสียงยายตาสวดออกเลย โอ้ยไหนเรียกยายแสงก่อนเลยเรียกยายแสงก่อน จะบอกหูควมของเนาะ เห็นผู้สาวไหมผู้สาวเดี๋ยวผู้สาวผู้สูงกวักก่อนเร็วกวักก่อนเร็วกวักผู้สาวก่อนเร็วเร็วเออกวักผู้สาวก่อนนี่นี่กวักผู้สาวก่อน <laughs> โอ้ย บ้านพี่ปางมีผู้สาวนะผู้สาวรุ่นใหญ่ด้วย สิบห้าสิบหกปีเลยนะ
เอาไอ้เนี่ย
โอ้ยใหญ่ ยายเสียงเราก็ใจอ่อนนะคะวันนี้แม่แม่สี่ยายเสียงก็ใจอ่อนนะคะ
ครับเร็วขอบคุณครับ
ครับแม่ด้วย
ครับ
ขอบคุณครับโอ้ยได้กินแตะหย่อนยายเสียงอีกละ
บ๊ายบาย
บายบายจะได้กล้วยที่เฮียครับผม <laughs> ไปแล้วไปไปไปเดี๋ยวยายเสียงเอาว่าบ่เฮ็ดเบียกเฮ็ดงานกินแต่กล้วย ไปไป